การหยั่งลงแห่งวิญญาณเกิดมีขึ้น เมื่อเห็นสัญโยชนียธรรมโดยความเป็นอัสสาทะ ดูก่อนภิกขุทั้งหลาย เมื่อภิกขุเป็นผู้มีปกติเห็นโดยความเป็นอัสสาทะคือความน่ารักน่ายินดีในธรรมทั้งหลายอันเป็นที่ตั้งแห่งสังโยชน์อยู่ การหยั่งลงแห่งวิญญาณย่อมมี เพราะมีวิญญาณเป็นปัจจัยจึงมีนามรูป เพราะมีนามรูปเป็นปัจจัยจึงมีสลายตนะ เพราะมีสลายตนะเป็นปัจจัยจึงมีผัสสะ เพราะมีผัสสะเป็นปัจจัยจึงมีเวทนา เพราะมีเวทนาเป็นปัจจัยจึงมีตัณหา เพราะมีตัณหาเป็นปัจจัยจึงมีอุปาทาน เพราะมีอุปาทานเป็นปัจจัยจึงมีภพ เพราะมีภพเป็นปัจจัยจึงมีชาติ เพราะมีชาติเป็นปัจจัยชรามรณะโสกะปริเทวะทุกขโทมนัสอุปายาสะทั้งหลายจึงเกิดขึ้นครบถ้วน ความเกิดขึ้นพร้อมแห่งกองทุกข์ทั้งสิ้นนี้ย่อมมีด้วยอาการอย่างนี้ ดูก่อนภิกขุทั้งหลายเปรียบเหมือนต้นไม้ใหญ่มีรากดิ่งลงไปเบื้องล่างด้วย มีรากแผ่ไปรอบๆด้วย รากทั้งหลายเหล่านั้นล้วนแต่ดูดสิ่งโอชะขึ้นไปเบื้องบน ดูก่อนภิกขุทั้งหลายเมื่อเป็นอย่างนี้ต้นไม้ใหญ่ซึ่งมีอาหารอย่างนั้นมีเครื่องหล่อเลี้ยงอย่างนั้นพึงตั้งอยู่ได้ตลอดกาลยาวนาน ข้อนี้ฉันใด ดูก่อนภิกขุทั้งหลาย ข้อนี้ก็ฉันนั้น เมื่อภิกขุเป็นผู้มีปกติเห็นโดยความเป็นอัสสาทะในธรรมทั้งหลายอันเป็นที่ตั้งแห่งสังโยชน์อยู่ การหยั่งลงแห่งวิญญาณย่อมมี เพราะมีวิญญาณเป็นปัจจัยจึงมีนามรูป เพราะมีนามรูปเป็นปัจจัยจึงมีสลายตนะ เพราะมีสลายตนะเป็นปัจจัยจึงมีผัสสะ เพราะมีผัสสะเป็นปัจจัยจึงมีเวทนา เพราะมีเวทนาเป็นปัจจัยจึงมีตัณหา เพราะมีตัณหาเป็นปัจจัยจึงมีอุปาทาน เพราะมีอุปาทานเป็นปัจจัยจึงมีภพ เพราะมีภพเป็นปัจจัยจึงมีชาติ เพราะมีชาติเป็นปัจจัยชรามรณะโสกะปริเทวะทุกขโทมนัสอุปายาสะทั้งหลายจึงเกิดขึ้นครบถ้วน ความเกิดขึ้นพร้อมแห่งกองทุกข์ทั้งสิ้นนี้ย่อมมีด้วยอาการอย่างนี้